จากการทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัด พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชัยภูมิ ได้ส่งแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัดให้กับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อขับเคลื่อนและแก้ไขปัญหาการประกอบอาชีพเกษตรกรรมของเกษตรกร รวมทั้งเพิ่มศักยภาพและยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกร ให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชัยภูมิ ได้รับการตอบรับการบรรจุแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัด จากการยางแห่งประเทศไทยสาขาชัยภูมิ ร่วมกันจัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลักสูตรการเลี้ยงผึ้งโพรงขึ้น ในระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์อนุรักษ์ผึ้งโพรงป่าหมู่ที่ สาม ตำบลท่าหินโงม อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายนิรันดร์ชอบบุญผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยสาขาชัยภูมิเป็นประธานในการเปิดโครงการอบรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้การเลี้ยงผึ้งโพรงให้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง และเพื่อให้เกษตรกรชาวสวนยางมีแนวทางในการประกอบอาชีพเสริม มีรายได้เพิ่มขึ้น โดยมีการดำเนินการจัดฝึกอบรมขึ้นจำนวน สอง รุ่น รุ่นละ สามสิบ ราย เกษตรกรเข้าร่วมทั้งสิ้นจำนวน หกสิบ ราย โดยแบ่งกิจกรรมออกเป็น สอง วัน กิจกรรมวันแรกประกอบไปด้วยวิทยากรบรรยายในเรื่องของชีววิทยาผึ้งโพรง การเลี้ยงการจัดการผึ้งโพรง รวมทั้งประโยชน์และความสำคัญ และมีการสาธิตการเลี้ยงการจัดการผึ้งโพรง วันที่สองเป็นการศึกษาดูงาน การจัดการกับศัตรูพืชและการเลี้ยงผึ้งในสภาพจริง โดยเกษตรกรสามารถเก็บเกี่ยวและจัดการกับผลผลิตจากการลงมือปฏิบัติจริง
มาวันนี้นะครับมาอบรมผึ้งซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าเราเข้าใจว่าผึ้งป่าหรือผึ้งโพรงนั้น เขามีชีวิตอย่างไร นะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ผึ้งโพรงนี้เป็นผึ้งที่เลี้ยงง่าย นะครับ ถ้าไม่มาอบรมถ้าไม่มาดูงานเนี่ยจะไม่เข้าใจเลยแต่พอเรามาดูที่นี่นะครับ สิ่งที่เรานำไปต่อยอดได้มากมายมหาศาลจริงๆครับเพราะว่าอะไรเพราะเราเลี้ยงผึ้งนั่น ลงทุนน้อย นะครับแล้วเรามีวัตถุดิบคือป่ายางของเราอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าผึ้งจะหาอาหารเนี่ยพืชหญ้าทุกอย่างในสวนยางเนี่ยเขาจะนำมาเป็นอาหารเขาหมดแล้วเขามีร่มเงาที่ไม่ต้องไปสร้างอะไรมากมายเลยนะครับใช้ป่ายางของเรานะครับเป็นจุดเลี้ยงผึ้ง นะครับเราก็เริ่มต้นจากเรามาศึกษาซะก่อนพอศึกษาแล้วก็เริ่มขยายทีละน้อยๆก่อนนะครับอย่าเอามากนะครับให้เราชำนาญสามกล่องเป็นห้ากล่องเป็นสิบกล่องเป็นยี่สิบกล่องเราค่อยขยายไป เพราะว่ามาศึกษาดูแล้วแทนที่เราจะเลี้ยงผึ้ง มันกลับกันเลยครับกลับเป็นผึ้ง ดูแลเราหรือเลี้ยงเราเลยนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาเกษตรนะครับเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอการยางนะครับร่วมกับคณะต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการเกษตรนะครับเกี่ยวกับสวนยางเนี่ยได้ให้โอกาส เกษตรกรมาอบรมตรงนี้ผมว่าเป็นโครงการที่สุดยอดมากๆเพราะเราจะไปต่อยอดได้นะครับเพราะเลี้ยงผึ้งเนี่ยมันเป็นการดูแลป่าอย่างมหาศาลเลยเพราะว่าผึ้งเขาไม่ชอบไฟ ชอบป่าชอบหญ้าชอบไม้มีดอกทุกชนิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเอาผึ้งไปเลี้ยงที่บ้านจะเป็นการป้องกันไฟป้องกันช้างแล้วต่อไปโลกจะไม่มีควันไฟเลยนะครับจะมีแต่สิ่งที่เขียวสวยงามนะครับนับว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับทางเกษตรนะครับตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและก็การยางนะครับแล้วก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับที่เข้ามาร่วมตรงนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับที่มีโครงการดีๆอย่างนี้ขึ้นมาครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณเลยครับ
จากการฝึกอบรมหลักสูตรการเลี้ยงผึ้งโพรง เกษตรกรมีความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งโพรงมากขึ้น สามารถนำความรู้ไปดำเนินกิจกรรมประกอบอาชีพ โดยสามารถเพิ่มรายได้ให้ครอบครัว และยังเป็นการทำการเกษตรแบบยั่งยืน สามารถเลี้ยงผึ้งโพรง สร้างอาชีพใหม่ สร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร และยังเป็นการลดการใช้สารเคมี และการเผาทำลายป่าอีกด้วย